คอลเลคชันวันนี้เลยค่ะ Royal Regatta ครับ
ได้ครับมาคนเดียวเขินนิดนึงครับ สวัสดีครับ ก็คอลเลกชันวันนี้นะครับ Royal Ivy Regatta นะครับ X กับ Van Gogh Museum ครับก็ อย่างที่เห็นข้างหลังครับเป็นอะไรที่กรเชื่อว่ามันเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าอย่างกรเองที่ชื่นชอบศิลปะอยู่แล้วเลยครับก็เห็นผลงานของ Van Gogh มาตั้งแต่เด็กๆตอนเด็กก็เรียนวิชาศิลปะใช่ไหมครับเขาก็จะให้ดูผลงานแบบดังๆของ Van Gogh เนี่ย Sunflowers หรือว่า Self Portrait เองก็ตาม แล้วมันก็มาอยู่บนเสื้อผ้าแล้วก็เจ๋งมากๆ
เดินเดินดูเมื่อกี้ทั่วร้านแล้ว มีอะไรเข้าตาไหมเออมีคอลเลคชันไหนที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยโอเค
เดินดูทั่วร้านแล้วครับ ก็หลาย ๆ ชิ้นก็แบบเข้าตาอย่างเลยครับ ก็ คือมันค่อนข้าง smart ขึ้นมาระดับหนึ่งครับ กับการที่กรได้มา ใส่เสื้อผ้าของ Royal Ivy Regatta ครับก็ตื่นเต้นมากๆหวังว่ามันจะออกมาดูดีครับ
มีตัวไหนที่แบบต้องถูกใจเป็นพิเศษแบบเอ้ยอันนี้อาจจะต้องมีแล้วเป็นหนึ่งในคอลเลคชันของตัวเอง
ก็เป็นเสื้อที่กรใส่อยู่ก็ได้ครับ เพราะว่าเป็น self portrait ของ Van Gogh ครับ แล้วก็ใส่อยู่เป็นไซส์ที่ค่อนข้างแบบจะเล็กหน่อยเข้ารูปหน่อยเลยครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างออกจาก comfort zone ก่อนระดับหนึ่งครับ แล้วก็หลังๆก็เริ่มชื่นชอบ สไตล์แบบนี้ด้วยก็เลยเจ๋งครับเป็น piece
จริงๆสไตล์การแต่งตัวของกรปกติเป็นยังไง
ปกติก่อน ตามอายุอะไรอย่างเงี้ยครับตอนเด็กๆมันอาจจะไม่ได้ใส่อะไรที่มันดู smart มากดูเข้ารูปมาก แต่ว่าพอโตขึ้นก็เริ่มหลุดออกจากความ casual เดิม แล้วก็อยากจะให้มันดู ดีมากขึ้น ดูแบบดูโตสมวัยมากขึ้น
ฝากคอลเลคชันนี้เลยครับ
ถ้า จะได้
นะครับก็อยากจะฝากคอลเลกชัน อะไรครับ ก็อยากจะฝากคอลเลกชันของ Van Gogh Museum ด้วยนะครับ ของ Royal Ivy Regatta นะครับสามารถเข้าทางออนไลน์นะครับ แล้วก็มาดูที่ร้านด้วยก็ได้ครับ ก็มีหลาย ๆ แบบให้เลือกเลยครับสำหรับใครที่ชอบศิลปะหรือว่าชอบ Van Gogh อยู่แล้วก็มาดูได้เลยครับ
อ่ะงั้นถามต่ออีกนิดนึงตอนนี้สไตล์การแต่งตัวเราค่อนข้างจะหลุดออกจากกรอบบ้างแล้วไม่ได้แบบอยู่ในกรอบเหมือนสมัยก่อน
ครับผม
เป็นยังไงฮะกับการแต่ง
ก็เชื่อว่าการแต่งตัวมันไม่ควรมีกรอบมาจำกัดอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนสามารถแต่งตัวแบบไหนก็ได้ที่ตัวเองสะดวกตัวเองชอบให้เหมาะกับกาลเทศะอะไรครับเพราะว่าขีดจำกัดทางเพศหรือว่าทางวัยหรือว่าคุณรูปร่างแบบไหนจะต้องแต่งตัวแบบไหนก็ว่ามันไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็
อย่างล่าสุดนี่งาน fashion week นี่คือไปทั้ง4 วันเป็นไงบ้าง
BIFW ครับก็กรแล้วก็เพื่อนๆ
เออ
PROXIE ก็ได้มีโอกาสร่วมเดินแบบทั้ง 4 วันเลยครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆแบรนด์นะครับที่ให้โอกาส PROXIE มากตื่นเต้นมากครับ
4 วันนี่สี่แบรนด์เลยเหรอหรือยังไง
ใช่ครับ 4 แบรนด์ 4วัน
แต่ละแบรนด์เป็นยังไงฮะสำหรับความรู้สึกของเราในการเดินในการ
โอ้
present เสื้อผ้าออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ ตื่นเต้นมากๆในแต่ละแบรนด์แล้วก็ทำการบ้านมาก่อนครับว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยมีเราจะต้องใส่ชุดแบบไหน แล้วเราควรจะ present เสื้อผ้าของแต่ละแบรนด์ออกมาให้มันออกมาตาม mood แล้วก็ธีมของดีไซน์จริงๆอะไรเงี้ยครับก็มีการซ้อมเดิน มีการได้บรีฟกันเองกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยเราควรจะเดินยังไงให้มันเหมาะสมกับแบรนด์แล้วก็ มีเอกลักษณ์แล้วก็ให้มันดูดีที่สุด
อันนี้เป็นแฟชั่นโชว์เราแบบว่าจริงจังของเราแรกๆของเราเลยปะแบบจริงจัง
ใช่ครับเพราะว่าปีที่แล้วมีแค่อองลีกับวิกเตอร์ที่ได้เดินครับส่วน PROXIE คนอื่นก็ไปนั่ง
อืม
front row เป็นให้กำลังใจ
ดู ปีนี้ได้เดินทั้งทุกคน
ปีนี้ได้เดินทุกคนครับ
มันตื่นเต้นหรือแบบว่าทำการบ้านหนักไหมที่แบบได้ออกมาขนาดนั้น
ตื่นเต้นมากๆนะครับจริงๆการเดินแบบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างไปจากแบบศิลปินหรือ
เออ
เราเป็น T-Pop นะ
การที่
เออ
ใช่เราเป็น T-Pop เราแบบร้องเพลงบนเวทีอะไรเงี้ยเราได้ไปเดินแบบแล้วก็ค่อนข้างตื่นเต้นก็ต้องขอบคุณพี่ๆโมเดลหรือว่านายแบบนางแบบต่างๆที่แบบให้ประสบการณ์พวกเราด้วยแล้วก็คือเราเห็นเขาแล้วก็อยากจะทำให้ได้ดีเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ เออเรา
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่การเดิน
โอ้ เอาจริงทั้ง4วันก่อนพยายามเดินให้มันแบบแตกต่างกันครับให้แบบเหมาะกับแบรนด์ด้วยแล้วก็ให้มันรู้สึกว่าพยายามค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆเพราะไม่เคยเดินแบบเลย
อ่า อ่า
คะแนนก็ ให้ยากเหมือนกันครับอาจจะให้น้อยๆไปก่อนเผื่อพัฒนาแล้วก็
เออ
สำหรับใครที่อยากให้ PROXIE เนี่ยไปอยู่บนรันเวย์ก็
อ่า
ว่างตลอด
ส่วนตัวแล้วติดใจหรือว่าเข็ดกับการเดินแบบ
ติดใจครับเอาจริงๆก่อนชอบอะดรีนาลีนที่มันหลั่งแบบก่อนที่จะเดินออกไปมากๆเลยครับคืออยู่หลังเวทีทุกคนก็แบบตื่นเต้นแล้วก็ตั้งสติทำสมาธิพอเดินออกไปก็แบบต้องแบบ
เอ อ เออ
อ่า present
อ่า
ต้อง
นี่เป็นเสื้อผ้ามาไว้ดี
feel ต้องมาครับแล้วต้องเปลี่ยนแบบเป็นโมเดลจริง
โอเค อืม
ใน part ของการแบบทำงานคนเดียววันนี้แบบ
ครับ
เออ
ออกงานบินเดี่ยวครั้งแรกเลยป่ะที่บินเดี่ยวแบบอย่างเงี้ยก็มาสัมภาษณ์สื่อ
ก็จริงๆก็ไม่ค่อยได้ออกงานเดี่ยวบ่อยครับก็ต้องขอบคุณ Royal Ivy Regatta ด้วยครับ ตื่นเต้นครับปกติจะมีเพื่อนข้างกายแต่ก็
เออใช่
จริงๆเราก็เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆทั้งวงเองแล้วก็กรเองนะครับก็ต้องขอบคุณให้โอกาสมากๆแล้วก็หวังว่า
เออ ครับ
จะได้พบเจอกันอีกเรื่อยๆ
ที่คือตอนนี้คือในวงก็เริ่มกระจายกันรับงานเดี่ยวบ้างแล้วคืออ๋อออกงานอีเวนต์เดี่ยวบ้างอะไรบ้างเมื่อก่อนจะไปทั้งวงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ เราก็ยังเกาะกลุ่มมันเป็นวงเป็นทีมเหมือนกันครับแต่ว่าจริงๆเรื่องงานก็อาจจะ
มันจะเป็น
เป็นวิจารณญาณแล้วก็รับดูแต่ละงานว่าอันไหนเหมาะสมกับใครหรือว่าอันไหนควรไปอะไรเงี้ยครับก็เราก็จะพยายามเก็บให้ได้หมดครับเพราะว่า PROXIE ยังว่างอยู่
แต่พอมาเป็นเดี่ยวๆอย่างนี้เราเขินนะ แบบว่าเออรู้สึกว่าไม่มีเพื่อนแบบว่าเออดูคอยเขินๆอะไรเงี้ย
จริงๆก็ จริงๆก็เขินครับไม่แน่ใจว่าดูออกหรือเปล่าว่าเขิน
อ่า
เออ
อ่า
แล้ว ล่าสุดเลยที่แบบคนฮือฮาร้องข้ามกำแพงที่เราไปมา
ครับ
เป็นยังไงบ้างวันนั้นที่แบบเปิดมาเป็นพ่อเรา
ก็ตอนแรกพวกเราก็มีคุยกันเองกับ PROXIE ครับว่าเฮ้ยคนที่อยู่หลังกำแพงเนี่ยจะเป็นใครจะเป็น คนที่เราเคยร่วมงานด้วยแน่ๆอะไรเงี้ยครับก็มีเดากันไปเรื่อย PROXIE ก็ปล่อยคอนเทนต์ไปว่าแบบแต่ละคนเดาว่าใครบ้าง จริงไม่คาดคิดว่าเป็นพี่ติ๊กครับเพราะว่าอุ๊ย
นัด
spoil สำหรับใครที่ไม่ได้ดู
ออกแล้ว
ออกแล้ว ก็เพราะว่าก็รู้สึกว่ามันใกล้ตัวไปครับแต่ว่าถ้ารายการจะเอาพี่ติ๊กน่าจะ
เออ
อาจจะเดาง่ายไปหน่อย
เออ
แต่ว่าสุดท้าย
ตรงไหนทำให้เรามารู้สึกมั่นใจว่าเอ๊ะใช่แน่นอน
จริงๆเสียงร้องเนี่ยก่อนอาจจะยังไม่ชัวร์ครับ
อ่า
กำลังคุยกันว่าเหมือนคนนู้นคนนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าตอนที่ เรียกว่าที่อยู่หลังกำแพงใช่ไหมเขาพูดขึ้นมาแบบประโยคสองประโยคแรกเลย
ชัดเลย
ชัดเลยครับเพราะว่าด้วยความที่อย่างคนเราอยู่ด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับเราก็ได้ยินพี่ติ๊ก เราก็คุยกันบ่อยๆก็รู้เวลาแบบ สำเนียงหรือการเว้นวรรคถึงเขาจะแต่งเสียงก็ตามมันก็แบบว่าชัดว่าเป็นพี่ติ๊ก
เป็นการร้องเพลงแบบจริงจังด้วยกันครั้งแรกเลยที่แบบกับ
ใช่ครับเป็นการร้องเพลงจริงจังครั้งแรกของ PROXIE ร่วมกับพี่ติ๊กครับก็ต้องขอบคุณพี่ติ๊กมากๆครับเพราะว่าได้ข่าวมาว่าพี่ติ๊กเนี่ยคือเตรียมตัว หนักมากๆเหมือนกันครับเพราะว่าพี่ติ๊กก็ไม่ค่อยเรียกว่าไม่เคยเลยดีกว่าเพราะว่าไม่เคยเห็นพี่ติ๊กได้แบบร้องเพลงมาก่อน
อย่างเพลงให้เป็นคนเลือก
ก็
ทางเราเลือกหรือว่าทางรายการเลือกไว้ให้เพลงที่เราด้วยกัน
อ๋อเพลงตอนแรกก็ส่งมาให้เลือกหลายๆเพลงครับเป็นเพลงจริงๆก็เป็นเพลงแบบแนวเก่าๆทั้งหมดอะไร
อันนี้แบบเราไม่เอะใจเหรอเพลงเก่าๆทั้งหมดเลยตั้งแต่เรา
ติดกันแล้ว
ไม่เอะใจเพราะว่าก่อนแบบเดี๋ยวนี้เขาก็ร้องเพลงเก่าๆกันเยอะก็ฟังอยู่แล้วทุกเพลงที่ส่งมาก็แบบมันก็เจ๋งดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็น T-Pop เออ เออ
ใช่
ตอนนี้ออกปล่อยอัลบั้มออกมาแล้วปล่อยอัลบั้มมาแล้ว
ครับผมก็ตอนนี้ PROXIE ปล่อยอัลบั้มออกมาแล้วครับชื่อว่า Data Storage ครับมีทั้งหมด8เพลงในอัลบั้ม
อัลบั้มนี้เป็นไงบ้างสำหรับในความรู้สึกของเรามัน fulfill ขนาดไหนจากเริ่มจากเดบิวต์เพลงแรกถึงก็ได้มาถึงตอนนี้เป็นอัลบั้มแล้ว
ครับ มัน fulfill มากๆครับเพราะว่าก่อนว่ามันเหมือนเป็นบทสรุปตั้งแต่ PROXIE debut มาจนถึงปัจจุบันนี้ครับเราผ่านอะไรมาบ้างแล้วก็ปล่อยเพลงอะไรมาบ้างมันก็อยู่ในอัลบั้มครับเชื่อว่าคนที่ฟังเนี่ยน่าจะรู้จักพวกเรามากขึ้นจริงๆครับเพราะว่ามันมีเพลงหลากหลายสไตล์หลากหลายแนวหลากหลายแนวมากจริง
ทั้ง8เพลงส่วนตัวก่อนเนี่ยมีเพลงไหนที่ชอบเป็นพิเศษบ้างไหมที่แบบรู้สึกไอ้เพลงนี้แบบโอเคของเราละอะไรเงี้ย
ก็ชอบทุกเพลงในอัลบั้มเลยครับใช่ครับเพราะว่าเราก็ได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์หลายๆท่านครับแล้วก็ผู้เขียนเพลงเองเขารู้สึกว่าการที่มันมีวาไรตี้ตรงนี้มันแบบมันสนุกกับการทำงานครับแล้วก็การที่เราได้ปล่อยผลงานอัลบั้มออกไปในหลายๆเพลงหลายๆแนวเนี่ยมันก็เป็นศิลปะที่ให้แฟนคลับได้ฟังแล้วก็ได้ชื่นชมก็หวังว่าทุกคนจะชอบอัลบั้มของเรา
จริงเหรอ ในแต่ละเพลงมันใส่ความเป็น PROXIE ไปขนาดไหนว่าเพลงนี้มันจะต้องเป็นแนวนี้สไตล์นี้หรือว่า
ก็ทุกเพลงเราก็จะพยายามใส่ความเป็นตัวเองไปให้ได้มากที่สุดครับก่อนเราจะเริ่มเพลงเราก็จะมีการพูดคุยกันครับว่ามันควรจะออกมาเป็นแนวไหนแต่ว่ากลิ่นอายความเรโทรหรือว่าความจริงใจความน่ารักน่ารักของ PROXIE ก็ว่ามันยังคงอยู่ครับก็ว่าน่ารักมันไม่ได้แปลว่าต้องแบบ ต้องดูเด็กหรือต้องสดใสตลอดไปแต่ว่ามันคือความแบบจริงใจที่ส่งออกไปในเพลงเราเชื่อว่าทุกคนน่าจะสัมผัสได้ครับ
ตื่นเต้นไหมกับกระแสตอบรับที่แบบว่าตอนนี้ PROXIE ดังมาก
โอ้ไม่ขนาดนั้นครับผมก็เชื่อว่า PROXIE ก็ยังเป็นน้องใหม่อยู่ครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆจริงๆที่ ติชมหรือว่าชอบ PROXIE สนับสนุนกันนะครับก็หวังว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแล้วก็ PROXIE ก็จะพยายามพัฒนาปล่อยผลงานออกมาเรื่อยๆแล้วก็เชื่อว่าเราได้เจอกันบ่อยๆ
แต่ ranking T-Pop ไทยคือ PROXIE ก็ติดอยู่อันดับต้นๆตลอดนะ
ก็อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆ PROXIE ก็ทุกคนแบบ grateful มากๆแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบบผลักดัน T-pop ครับที่ ช่วงนี้อาจจะกลับมาแล้วแล้วก็กระแสกลับมาแล้วแล้วก็จริงๆรู้สึก
กระแสกลับมาแล้ว
happy มากๆที่ เดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีเพลงสไตล์ไหนสไตล์หนึ่งที่มัน เป็น mainstream ครับคือทุกคนฟังหลากหลายมากๆแล้วก็ การสนับสนุนในแต่ละตลาดมันใหญ่ขึ้นมากๆก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆ
อย่างล่าสุดมี
happy มากที่ได้เห็น
Snap Event ประทับใจอะไรบ้างกับการจัดงาน
ครับ จริงๆเราก็เจอแฟนคลับเจอ user กันบ่อยๆอยู่แล้วครับแต่ว่า Snap Event ก็คือเหมือนทุกคนตั้งใจ ซื้ออัลบั้มเราเพื่อมา support เราจริงๆครับแล้วก็ได้เจอ user ทุกๆคนมากหน้าหลายตาครับก็ หวังว่ารูปที่เรา ถ่ายด้วยกันจะเป็นแบบความทรงจำที่ดีอะไรเงี้ยเพราะว่า ปอนเชื่อว่าอะไรพวกนี้มันเก็บไว้แล้วแบบ10 ปี 20 ปีข้างหน้ากลับมาดูมันน่าจะแบบ มีความหมายมากๆแล้วก็ ทำให้ย้อนคิดถึงวันเก่าๆมันก็เจ๋งดีครับ
โอเคค่ะเรียบร้อย
ฝากผลงานของ PROXIE ดีค่ะ
ได้ครับก็
อัลบั้มด้วย
ขออนุญาตฝากผลงานของวง PROXIE ของกรด้วยนะครับ ก็มีเพื่อนๆอีก 5 คนนะครับ แล้วก็ล่าสุดพวกเราได้ปล่อยอัลบั้มออกไปแล้วนะครับ มีชื่อว่า Data Storage ครับสามารถฟังได้ในสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็โซเชียลมีเดียของ PROXIE ทุกช่องทางเลยครับ ฝากด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค แล้วก่อนถอยหลังนิดนึงโอเคลูก หนึ่งสอง